สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เปิดคำทำนายหลวงปู่สังวานฟ้ามืดเจ็ดวันติดกัน น้ำท่วมเกือบหมดท่านเตือนไว้ท่านผู้ฟังครับ ตามคำบอกเล่าไว้ว่าคลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรีบ้านเรา ชลบุรีน้ำท่วมภูเขา ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมชลบุรี วัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลย แล้วน้ำไปสุดที่นครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วเราก็เกิดในสงครามพระ สงครามพระจะ เป็นไฟทุกหย่อมหญ้าเชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิดเราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่า มันเป็นกรรมของคนบ้านเรา สนองต้องเตรียมน้ำมันของรถไว้ให้ดี เตรียมรถไว้ให้ดีอย่าได้ขาด อย่าใช้รถเก่านะน้ำจะท่วมกรุงเทพมหานครนี่แหละ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนติดต่อกัน ฟ้าจะมืดมนแทบจะไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวันเลยแล้วไฟก็ดับหมด ไม่ ขนาดนั้นเงินไม่มีค่า ไม่มีความหมายใดๆท่านบอกเราหลวงพ่อสนองท่านว่า บอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่า ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะไปอยู่ที่นู่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่ แล้วเราจะรอดให้บอกคนอื่นด้วยล่ะ หนึ่ง น้ำท่วมภาคใต้แล้วเกิดขึ้นสึนามินั่นเอง ทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว ย้อนไปเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอดชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย ทะเลนิ่งเงียบสงบ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และก็ต่างประเทศ ที่เดินทางมาพักผ่อนบนชายหาดที่สวยงาม ริมชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย ไม่ว่าจะเป็นที่ หาดในจังหวัดภูเก็ต เกาะพีพีดอน อ่าวนางทะเลน้ำใสแห่งจังหวัดกระบี่ เขาหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงา ที่มีชื่อไปทั่วโลกนอกจากนี้ ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปยังเกาะต่างๆที่สวยงามอีกจำนวนมาก เช้าวันนั้นสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง จะมีการรายงานข่าวถึงข่าวการเกิดแผ่นดินไหวในทะเล เหนือเกาะสุมาตรา มีความรุนแรงมากถึง แปดจุดเก้า ริกเตอร์ เมื่อเวลา แปดนาฬิกา ซึ่งแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ต และในหลายจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย แต่ก็ไม่มีใครนึกถึงว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือสึนามิ คงเป็นเพราะมันไม่เคยมี มันไม่เคยมีในการบันทึกในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนว่า เคยเกิดในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก สอง ศึกพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวาย เกิดแล้วปัจจุบัน ทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว สาม น้ำท่วมกรุงเทพขึ้นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลยท่วมถึงตึกสี่ชั้น คนจากไปมากมายอันนี้รอการพิสูจน์ ท่านบอกเรา หลวงพ่อสนองท่านว่า ที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะไปโน่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะรอด เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะวัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นนี้น้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานานท่านบอกว่า มันเป็นกรรมของคนไทย สมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญท่านยังอยู่ท่านก็ย้ำคำของหลวงปู่สังวาน ไว้ดังนี้ว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึงศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะจากไปกันเยอะ หายมากกว่าข่าวนี้ ท่านไม่บอกปีนะท่านเตือน บอกให้ระวังเตือนเราว่า ให้ดูฝนถ้ามีฝนเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรงไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวานพูดให้ฟังว่าสนองไม่ช้าพวกเราก็ไปแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกไปกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็จากไป ไม่มากเท่ากับน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี้ น้ำท่วมมากท่วมตึกสี่ชั้นเลยสนองเตรียมน้ำมันรถเอาไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่าเงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า คำเตือนภัยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ซอความจริงมาทุกที จากคำทำนายของหลวงปู่สังวานที่เคยทำนายไว้ ท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเรา ซึ่งเป็นคำทำนายที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น และก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น หรือเกิดเหตุการณ์ตามที่คำทำนายไว้ ซึ่งหลวงปู่สังวาน ได้ทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัยก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมา เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้นจะเกิดน้ำท่วมใหญ่คนหายไปเป็นเบือที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะจากนั้นไม่นานจะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออกมาทีเดียวน้ำท่วมเสาไฟฟ้าท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่สังวานท่านได้ ทำนายเกี่ยวกับ จะเกิดสึนามิ ก็เกิดขึ้นแล้ว ต่อมาจากนั้นก็คือศึกพระ จะเกิดสงครามพระเชื่อเราไหม เรากรรมฐานมานาน เป็นกรรมของคนไทยย้อนสามคำทำนายหลวงปู่สังวาน ผู้ทำนายสึนามิที่เกิดขึ้นแล้วต่อจากนี้ก็คือศึกพระ จากกรณีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ให้วัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ เพื่อดำเนินการจับกุมพระเทพยานมหามุนี หรือพระธรรมชโย จากเหตุการณ์ปะทะระหว่างพระ ศิษย์กับเจ้าหน้าที่เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดูเหมือนสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วง ยิ่งเมื่อนึกถึงเหตุการณ์พระสงฆ์ล้อมรถเจ้าหน้าที่ และใช้แขนล็อกคอทหารนายหนึ่ง ที่บริเวณพุทธมณฑล ทำให้ย้อนไปถึงคำทำนายของหลวงปู่สังวาล เขมโก วัดทุ่งสามัคคีธรรม อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ที่บอกหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ผู้เป็นศิษย์ไว้ โดยหนึ่งในสามคำทำนาย คือจะเกิดสงครามพระ หลวงพ่อสนองได้พูดไว้ในสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ เก้าสิบเก้า ของวัดสังฆทาน และได้นำมาลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์สังฆทานนิว โดยข้อความที่เกี่ยวเนื่องกับคำทำนาย เรื่องภัยพิบัติที่หลวงปู่สังวาล บอกหลวงพ่อสนอง มีอยู่ในหนังสือพิมพ์วัดสังฆทานนิว ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คอลัมน์คุยกับหลวงพ่อ หลวงพ่อสนองกตปุญโญ อาตมาไม่เคยคิดจะอยู่ที่เจริญ มาอยู่สังฆทานก็ว่าอายุ สี่สิบห้า ปีจะเข้าป่า วางแผนไว้อย่างดี เดี๋ยวทำเสร็จยัง กับตัวเองเนรมิตได้ อายุ สี่สิบห้า ปียังไม่มีอะไร ทำมา สี่สิบห้า ปี วัดเจริญฉันไปแล้ว ฉันไปไม่ได้เราคนหมู่มาก ต้องสงเคราะห์ญาติ ไปก็ต้องเอากันไปให้หมด ภัยมาเราไม่ปกป้อง คนเขาลงเราก็ต้องปกป้อง หลวงปู่สังวาลท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้วพวกที่คนทั้งหลาย มักหลงมักจะได้เบาลง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ว่า หลวงพ่อเพ้อเจ้อ หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังบอกสนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าคนเราอยู่ถึง ก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะครั้งที่หนึ่ง แล้วน้ำ แล้วก็ตายไม่เท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่ น้ำท่วมมาท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดีอย่าช้า รถเก่านะ ถ้ามันท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวัน และไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน อาตมาอดได้ไม่ตายหรอกแต่คนอื่นจะตายหรือเปล่า เพราะอาตมาเคยอดมาแล้วถึงสิบเก้าถึงสิบห้าวันอดได้ มีน้ำอยู่ได้เพราะผ่านวิกฤตนี้มาแล้ว แต่พวกคนไม่เคยอดกินสามมื้อนี่จะตายหรือเปล่า จะท่วมกรุงเทพคนจะตายกันเยอะ ท่านบอกเราที่วัดครั้งหนึ่ง เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะไปโน่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งนะ วัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำนี่เปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็เกิดสงครามพระสงครามพระจะ ลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหม ก็ยังไม่เห็นเชื่อก็ไม่ได้ไม่เชื่อก็ไม่ได้นั่งเฉยก่อน เรากรรมฐานมานานท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิเดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับ วัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่เนี่ย เจริญมากคนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลยอยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงปู่สังวานอยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดูมันจะได้รู้ว่าสิ้นเราแล้วเนี่ยสุนัขก็อดข้าวท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวานพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่า ให้เตรียมตัวไว้ เราก็ถามว่าหลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยหรือ พอไม่นานน้ำก็ท่วมท่วมภาคใต้ก็เกิดสึนามิ ตอนนั้นอาตมากลับมาจากต่างประเทศ มีเงินแค่สี่พัน บอกให้ดูบัญชีเงินว่ามีเงินพอไหม ไม่ใช่เงินในธนาคารนะ เงินที่อยู่ในตู้บริจาคมีแค่สี่พัน เอาสี่พันบาทไปซื้อของเลยเอารถบัสไปเลยซื้อของ แล้วก็ซื้อแก๊สไปช่วยภาคใต้คลื่นสึนามิ บ้านช่องหายหมด แล้วคนก็ไม่มีบ้าน บ้านก็ไม่มีคนบอกกันว่าอยู่ที่วัด บ้านน้ำเค็ม เราก็ส่งของไปอีก ก็หาเอาเงินซื้อพอไปถึงก็จริงอย่างหลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้วนี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริงยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะตายมากกว่าข่าวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังเตือนเราว่าให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด แต่อาตมาจะมีวิธีไปเดี๋ยวจะพาไปไปตื่นตูม เราจะไม่ตื่นตูมเป็นคนไม่ตื่นตูมเชื่อก็เชื่อแต่ไม่ต้องตกใจ จะไปสวยๆถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อนตายยิ้มตายอาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเราน่ะมันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติวิบัตินี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ